ขอต้อนรับเข้าสู่แซ่บ News ค่ะ จากรุ่นพี่โพสต์ถึงรุ่นน้อง ฟ้าใส ปวีณสุดาโพสต์ถึงเเอนชิลีหลังเจอดราม่ารอบ preliminary กำลังเป็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมาก และถูกหลายคนจับตาอยู่ในตอนนี้สำหรับเวทีการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ Preliminary โดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแอนชิลี สกอตเคมิส Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวัง เพราะเธอนั้นเดินอวดโฉมอย่างเต็มที่และพกความมั่นใจไปเต็มกระเป๋า โดยแอนและเพื่อนนางงามต้องเดินในชุด สี่ ชุดด้วยกัน คือชุดราตรีสั้น ชุดราตรียาว ชุดว่ายน้ำ และชุดประจำชาติ หลังจากจบการเดินอวดโฉมรอบ Preliminary ฟ้าใส ปวีณสุดา รูอิน ในฐานะนางงามรุ่นพี่ได้โพสต์ภาพของเเอนชิลี พร้อมแคปชั่นว่า วัน prelim ผ่านไปแล้ว ฟ้าใสขอเป็นหนึ่งในกำลังใจ ส่งให้กับเเอนชิลี สกอตเคมิส ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฟังแซ่บนิวทุกวันสนุกสนานไปกับแซ่บ News กดไลค์กดแชร์ให้กับแซ่บนิวกันด้วยจ้า